ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น Fine Line Deluxe Perfume ในช่วงที่แล้วอ๋องโชว์ความเป็นสไตลิสต์ให้ดาด้าอย่างเต็มที่ในชุดแรก แต่ชุดที่ 2 ในธีมลูกคุณหนูจะปังขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ธีมลูกคุณหนู แล้วถามจะคำด้าจะมีชุดลูกคุณหนูหรอ เป็นตัวลายขนาดนั้น เป็นตัวลายขนาดนั้นในชีวิตจริงจะมีชุดคุณหนูได้ยังไง ไม่เข้าใจ อันนี้คุณหนูไหม ด้านหน้าคุณหนูแต่ดูด้านหลังอ๋อ ด้ามีเสื้อผ้าแค่นี้หรอ มันต้องมีซ่อนไว้หาก่อน
มันต้องมีซ่อนไว้
มันเป็นคนชอบซื้อของแล้วไม่ยอมแกะ ไอ้นี่ไง
ของไม่ยอมแกะ
ใช่
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่ดาคืออะไรซื้อของไม่ยอมแกะ
ฉันตกใจมากอะเรื่องซื้อของเนี่ย เป็นคนมีพฤติกรรมแอบซื้อของอยู่เยอะมากแต่ก่อน
คุณวนิดาดำรงผลเนี่ยเหรอ
แกรู้ป่ะ ไปเที่ยวด้วยกันทุกครั้งอะฉันต้องเอาของมันกลับบ้านก่อนเสมอ ลามมาถึงการสั่งของออนไลน์
เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยทำไมไม่แกะ
ตามนิสัยผู้หญิงทั่วไปเนี่ยอย่างจิ๊กก็ถือว่าเป็นผู้หญิงปกติเนาะ
F ของมาไง
เวลา F ของมาได้ของมาปุ๊บเราก็จะแกะเลย แต่พี่เก็บเป็นซองๆอย่างนี้หรอ แล้วพี่รู้ได้ไงว่าในซองนั้นมันคืออะไร แล้วของที่สั่งใช่ถูกต้องหรือเปล่า
เนี่ยมันก็จะมีพลาดบ้างอย่างในซองเนี้ยจำได้เพิ่งมาเคลียร์ตอนที่อ่องกลับบ้านไปเพราะเห็นแกะแล้วเราก็ค่อยมาเคลียร์เป็นคนที่ทำงานเป็นคนเยอะอะเป็นคนทำงานเยอะมากแล้วบางทีมันไม่มีเวลาของมาส่งอะมันจะมีห้องเก็บของจริง ๆ เยอะกว่านี้นะในห้องเก็บของ
พัสดุที่ยังไม่ได้แกะ
ใช่ก็คือจะมีห้องเก็บของเก็บไว้ก่อนแล้วบางทีเราคิดแบบเฮ้ยเสื้อผ้าใส่ซ้ำๆๆแล้วว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปห้องเก็บของแล้วก็ไปรื้อมา
ค่อยไปแกะ
ค่อยไปแกะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างแล้วก็
แต่พฤติกรรมเนี้ยถ้ามีซองหนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรแกวันนั้นเป็นสิบ
เป็นสิบเมื่อกี้เยอะมากเยอะจนแบบ
ตกใจมาก
เอาเดี๋ยวเราไปดูว่าพัสดุที่เก็บไว้ยังไม่แกะมันมีเยอะขนาดไหนครับไปจัดกันต่อเลยครับ
ลองดูสิ
แล้วเผื่อเจอข้างในนี้ใช่ไหมว่ามีอะไรอยู่ใช่ไหม
มีความสุขจังเลยอะกับการแกะของคนอื่นแบบเนี้ยส่วนใหญ่ชุดทำงานหมดเลยในเนี้ยไม่โอเลยอะค่ะ อ่ะเราจะกลับมาที่ธีมคุณหนูของเราต่อนะ ต้องว่านะ มันต้องเป็นแบบ เดรสสั้นตัวหนึ่งถ้าเป็นธีมลูกคุณหนูเนี่ยเราว่าเขาน่าจะนึกเป็นเวแบบ คุณหนูแบบแอบอ่อยคนรถอะแอบอ่อยคนรถอะพูดจริง เฮ้ยหรือนี้ล่ะ เป็นแบบ ยาวแล้วก็ลูกคุณเอ้ยได้อยู่ เอาเข้ารอบสองชุด
ใช่ สองตัวนี้
เฮ้ยเหลือนี้ เนี่ย ก็เป็นลูกคุณตีความเป็นลายงูจบๆไปเลย หน้าขอแกะนะแกะไปเลยแกะไปเลย
<laughs>
ขอแล้วนะ
ตอบเองเหรอ
แต่ถ้าใส่ขนาดนี้ไปแล้วธีมลูกคุณหนูเขาคงด่าเหมือนกันเนาะแต่ชุดนี้สวยจังเลยอะ มันดูมีอะไรอะดาด้า
พูดเหมือน
แกใส่ได้เหรอ ต้องเป็นชันหรือเปล่าความยาวแบบนี้ ชุดนี้เบื่อแล้วก็ให้ฉันละกัน
ทาบแล้วทาบแล้วทาบแล้ว
ก็อยากใส่ โอเค ตีความแล้วสองชุดนี้ต้องเลือก มันมีความเป็นลูกคุณทั้งสองแบบ อันนี้ก็จะดูเป็นแบบยาวหน่อยนึง อันนี้ มันก็ได้ถ้าเพื่อนไม่สนิทไงลืมถามได้ว่าเพื่อนสนิทหรือเปล่าว่าเพื่อนสมัยไหน
สมัยประถมเลยเธอ
ไม่ได้สนิทมากไม่ได้สนิทมาก
ไม่ได้สนิทมากไงเขาโทรมาแบบให้ฉันไปช่วยทำงานพิธีกร
ถามแล้ว
แล้วการที่เอามาเทียบกับตัวฉันเพื่อตัดสินใจ มันก็ไม่มีอะไรเข้าเลย เพราะคือทุกชุดขัดกับหนวดกูหมดเลย ขัดกับหนวดกูหมดเลยตรงนี้1 2 3เลือกแล้ว เอาชุดนี้ดีกว่า โอเคได้แล้วสองชุด ลุคที่1แล้วก็ลุคที่2จ้า ต่อไปก็ต้องไปเลือก accessory แล้วก็รองเท้าอ่ะไปจ้ะ
รองเท้าที่ว่ามีน้อยแน่เลย
เลือกจ้ะ เอาล่ะ มาเลือกเครื่องประดับกันดีกว่า เอาชุดแรกก่อน ชุดที่เป็นไปเจอลูกค้าใช่ไหม คือไปเจอลูกค้าร้านเพชรอยากให้ใส่เพชรหน่อย เขาจะได้ดูว่าเออเราแบบมี taste ด้านเพชรอยู่ด้วย ชุดมันเป็นสูทใช่ไหม สูทลายงูเนาะแล้วก็มีความเป็น pink gold ใช่ไหมโอเคได้แล้ว
เรียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แหวนนี้แล้วก็ตุ้มหูนี้จ้ะ ส่วนกลางคืน ลูกคุณใช่ป้าลูกคุณใช่ป้าใจอยากให้ใส่อันนี้เลยรู้มะอ่องตีความชุดกลางคืนเป็นไข่มุกทั้งหมด ได้แล้ว เป็นมุกเซ็ตมุกหมดเลย โอเค โอเค มาดูกระเป๋าบ้างดีกว่าทำไมด้ามีอะไรแบบนี้ซ่อนไว้แล้วไม่บอกเพื่อนน่ะ
อะไรหรอ
จะไม่ให้เพื่อนใส่ใช่ไหม ฉันคือนางฟ้าแม่ทูนหัวของดาด้าที่จะมาช่วยดาด้าแต่งตัว
ฉันคือนางฟ้าแม่ทูนหัวเข้าใจป่ะ
โอเค ได้ละ ต้องลองซ้อมสถานการณ์จริงอ่ะ
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณโรเบิร์ตหรือเปล่าเอ่ย ดาด้าค่ะ ค่ะ ค่ะ ดีไหมมันดูแบบ มันจะได้ดูมี movement แบบเผื่อแบบ ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะได้ดูแบบ แต่ถ้าเป็นใบนี้ คุณโรเบิร์ตปะคะเอ้ยสวัสดีค่ะดาด้าเองค่ะเอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์มาแป๊บนึงนะคะฮัลโหลค่ะ ได้ไหมแต่อันเนี้ยมาดู pink gold ไง อันเนี้ยดู pink gold ได้ นี่ไงมันโอเค ส่วนอันนี้ เฮ้ย นี่ไงเรือมาดีไปได้ยังไงเรือมาดีไปได้ยังไง จบเลยลูกคุณมากจบจบสวัสดีได้แล้ว รองเท้าเพราะว่านางมีอาณาจักรตู้รองเท้าของนางอ๋องจะไม่ถอดที่คาดผมนี้เพราะอ๋องรู้สึกว่ามันคือนางฟ้าแม่ทูนหัว
พี่ด้าขอไปบ้านนะ
ไปสิไปเลย
เนี่ยจะอยู่ในห้องเนี้ยไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะ
แทนแทนนี่คืออาณาจักรของรองเท้าดาด้านั่นเองนะครับ มีตู้อย่างกับเสื้อผ้าก็คือนางรักรองเท้ามากแล้วก็มีแบบรองเท้าเยอะมากๆ เอาชุดแรกก่อนละกันนะ ชุดที่ไปพบลูกค้าเนาะมันจะเป็นธีมสี pink gold ลายงูใช่ไหม มันคือคลาสสิกอะใส่แล้วเหมือนไม่ใส่นึกออกไหมมันก็จะดูเก๋ดูแบบหัวแหลมอย่างนี้นึกออกปะ
แล้วจิมมี่ชูมันจะเห็นง่ามอยู่เข้าใจป่ะแล้วมันจะดูแบบ
อันนี้เมื่อกี้แซงโล
แซง
ไปเลย
ความงามน้องที่เห็นแล้ว
มันดูเซ็กซี่อะ
โอเคได้แล้ว
โอ้ย
สวยงามว่ะ
นั่นเก่งเนาะแล้วนั่นเก่ง
เลิศ
นั่นเก่ง
เทสดีมาก
ดีมากใช่เลิศ
นี่
เฮ้ยคือชุดดีมากดีทั้งสองชุดเลยที่คุณจัดมา
จริง
บอกเลยว่า taste ดีมาก
จริงอ่องเก่งมาก
ไม่ปฏิเสธค่ะไม่ปฏิเสธค่ะ
ไม่มีถ่อมถล่มตัว
ตัวบ้างก็ได้แบบไม่หรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย
เรารู้ว่าเรา taste ดีเราก็ต้องยอมรับความจริง เกลียดได้นะคะแต่ด่าเลยอย่าเก็บไปนินทา ไม่ชอบไม่ใครนินทาก็คือไอ้พิมพ์มาใต้ไลฟ์เนี่ยได้เลย
ถามคนจัดก่อนชอบที่ไหนมากกว่าพอจัดเสร็จแล้ว
ชอบทั้งคู่คือมันมีความเป็นตัวดาราทั้งคู่เพราะมันเป็นเสื้อผ้ามันอะเนาะแต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ mix and match แบบ
ที่พี่ด้าคุ้นเคย
แบบที่ด้าคุ้นเคยเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ match มาใส่มาก็คือสวยมากแต่ว่าอย่างอีกชุดหนึ่งเงี้ยมันหลายคนจะแบบอาจจะมองว่ารองเท้ามาดูไม่ค่อยไปงานแต่งงานหรือเปล่าแต่เรามองว่ามันต้องใส่ที่มันเป็นแพลตฟอร์มสูงๆขนาดนั้นเพราะว่าชุดมันยาวมันต้องมีอะไรที่มันสูงข้างล่างเพื่อให้มันเว้นจากพื้นขึ้นมามันจะได้ดูไม่ตันไม่เตี้ยอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกคู่นั้นอะไรอย่างงี้
นี่คนจัดเขาภูมิใจสักขนาดนี้แล้วเราไปดูดีกว่าค่ะว่าพอพี่ด้าใส่ออกมานะคะจะเป็นยังไงไปจัดกันต่อเลย
โอ้ยมาแล้วเหรอตื่นเต้นมากลูกอ่ะ
อ้าวก็ไปส่งบ้านยายไงเดี๋ยวฉันต้องไปงานต่อจะเอาลูกมาทิ้งคว้างๆได้ไงจ๊ะ
ก็นึกว่าจะเอาลูกไว้กับฉันให้ฉันเป็นแบบแนนี่
ไม่ได้เดี๋ยวแกให้น้องดีนแต่งตัวเป็นผู้หญิงไง
ฉันได้ set up ให้แกแล้วแกจะต้องภูมิใจในตัวฉันมากเพราะฉันก็คือเป็นสไตลิสต์มืออาชีพ
ก็พูดเลยว่าวันนี้สองงานไม่รู้แกมีงานหรือเปล่าอะนะ
ขอโทษนะจ๊ะ กูได้ข่าวว่างานฟรีหมดเลยค่ะ
อะไรไม่ฟรี ฉันแค่ตัดราคาแก
เอาล่ะเอาล่ะนี่จ้า อันนี้เนี่ยก็เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนตามธีม pink gold ก็คือว่าฉันจะให้แกใส่ตัวนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ใส่อันนี้ทับลงไปอันนี้ก็คือจะโชว์ว่าเป็น pink gold เก๋
ๆฉันดูเป็นสาวเกาหลีอะ
แล้วก็ใส่กระโปรงนี้
สวยกระโปรงนี้ดีเฮ้ยทำไมตอนนั้นฉันไม่คิดว่าแบบมันจะ match กันได้เลยอะ
แล้วก็ใส่อันนี้ทับก็จะดูเป็นแบบก็จะดูเป็นคนที่สวยขึ้นดูแบบ
เฮ้ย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 เขารักคุมตรงนี้พอเพื่อนตัวเล็ก
ไหล่กูอยู่ข้างหลังอันนี้หัวใช่ไหม
แล้วก็ใส่รองเท้าคู่นี้
ดีมากอันนี้ลุคนี้ถูกใจ
แล้วก็อีกลุคหนึ่งเป็นลุคลูกคุณลูกคุณลูกคุณใส่ชุดนี้เป็นลุคคุณเอาล่ะเอาล่ะไปลองไปลอง
เอาอันไหน
เอาชุดแรกก่อนสิ
อ่ะโอเคได้ เดี๋ยวฉันลองให้ดูอ้าล่วงค่ะ
แกอย่าทำร่วงนะเดี๋ยวแตกแล้วเขารู้เป็นของปลอมเป็นของปลอม เดี๋ยวไข่มุกแตก
แล้วค่ะ
มาค่ะ
อุ้ยหน้าเหมือนลุ้นนางงาม
เป็นไงบ้าง
เลยเนี้ยดีเลย
เลิศมาก
ดีมากชุดนี้ฉันถูกใจมากๆ
ดีมาก
นี่คือเลิศที่สุดเลย
นอกจากเจ้าของร้านเพชรจะเซ็นสัญญากับแกแล้วนะเขาจะเอาแกเป็นเมียด้วย เลิศ
เน่ โพสสักหน่อย
รองเท้า
สักหน่อยสักหนึ่ง เข็ดฟันเข็ดฟัน
มาแล้ว
ไหนดูสิ
มาแล้ว
ดูผู้ดิผู้ดีดูลูกคุณดูเลิศ
ดูลูกคุณหนู
ดูให้เกียรติกับเจ้าภาพ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะหนูลองเดินแบบลูกคุณชาวญี่ปุ่นค่ะ ชาวแจ๊สแดนค่ะ ดีค่ะดีค่ะ
เบา
ดีนะไม่ติดโบอ่ะแล้วถ้าโบแค่นี้
ดีพูดเลยว่าดีมาก
ไปอะไรฉันมีโทรศัพท์ตอนนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เธอต้องชอบมาก
ยังไง
photo clone ถ่ายหนึ่งทีแต่เธอมีแบบ4คนในรูปเดียวกัน
ฉันจะมีกองทัพได้เหรอ
เริ่มถ่าย
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
นั่งตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ใช่ไหมนี่เวลาโพสลูกคุณหนูเราก็ต้องโพสอย่างนี้
แล้วแต่มึง
พูดเล่น
ไปลุกค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้นะ
โอเคได้
นี่นะ
เลิศไป
แล้วก็ตรงไหนอีกอ๋อง
ข้างหลังข้างหลัง
ตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ตรงนี้นะ
ตรงนี้แล้วตรงนี้พอก่อนพอก่อน
ได้ไหม
โอเคมานั่งตรงสีชมพู
สีชมพู อย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ1 2เลิศค่ะ
ได้ไหมเพื่อนขอดูหน่อย
ไหนสี่คนอยู่ในบ้านของเรา
กองทัพดาดา
เลิศมันดีมากเลยอ่ะ
มันดีมากเลย
พี่ด้าสี่คน
ส่งไลน์มาเลยเร็วๆฉันจะโพสต์ลงอินสตาแกรมเลยอะไร
รีบไม่ใช่หรอนี่กี่โมงแล้ว
ขอบคุณเพื่อนมากได้ ในโลกเลยถ้าไม่มีแกเนี่ยฉันก็ไม่มีคนคบแล้ว
เอาไปจ้าไปจ้าไปเลย
เราเป็นคนจริงใจต่อกัน
ใช่
เอ้ยชอบ
ขอบคุณมากเลย
15 ปีเนอะถึงอยู่กันได้ทุกวันนี้
แบบนี้
ต้องถามคนใส่พี่ด้าชอบชุดไหนมากกว่า
ด้าชอบชุดแรกลุคแรกอะไรอย่างเงี้ย
pink gold
pink gold เป็นคนแต่งตัวแบบชอบแต่งตัวสไตล์นั้น
มันเป็นสไตล์เรามากกว่า
เป็นสไตล์เรามากกว่า
เฮ้ยแต่เก๋ทั้งสองชุดเลยนะคือชอบตอบโจทย์ทั้งหมดเลยด้วย
จริงๆอ่ะเราบอกว่าไอ้ชุดที่อ่องบอกว่าสไตล์ลูกคุณหนูอะอันนั้นน่ะด้าเอาไว้ใส่แบบว่าใส่สบายๆเนาะเป็นวันแบบสบายๆใส่กับแบบรองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมา match กับรองเท้ากระเป๋าสีน้ำเงินแล้วก็แบบรองเท้าส้นสูงสีเงินเฮ้ยมันไปงานได้เลย
ไปงานได้จริง
แบบไม่เคยแต่งลุคนี้เวลาจะไปงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้รูปที่พี่ด้าถ่ายอ่ะดีมาก
ดีมาก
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 จิ๊บไปเอามาหน่อยเร็ว
นี่
แขหยิบให้แล้ว
แกมันดีมากเลยนะ
รุ่นนี้เคยลองไอ้ Photo Clone นี่เคยลองแล้ว
ใช่
แล้วนี่ความละเอียดนี่เป็นล้านนะ108 ล้าน
พิกเซล
มาหนึ่งสอง
เนี่ยเหมือนฉันเลยแกพี่เผือกอ่ะ
ดูสิดูสิ
เป็นปะเนี่ย
นิดนิด
นี่ถ้าเกิดว่า
อุ้ยชัดมากเลยอ่ะ
ชัดมาก
แกจะไม่ชัดได้ยังไง108 ล้านพิกเซล
โอ้108 ล้านนี่อัดได้ใหญ่เบลเลอร์เบอร์เทอร์
ใช่นี่ไงดูดิบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครกำลังหามือถือเก๋ๆอยู่นะมี 10T Pro คือตอบโจทย์มากสาย photogenic คือ
ใช่
กล้องเขาดีจริงๆอันนี้ยอมใจจริงๆเราคุยเรื่องมือถือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดเขาสองคนมาจะให้มานั่งดูเขาจัดเสื้อผ้าเฉยๆมันไม่ได้หรอกพี่เผือก
มันธรรมดาเกินไป
ให้ทำอะไรอ่ะ
มีในเกมเมื่อกี้ที่เล่นกระดูกเบาอ่ะเพราะว่าอาชีพเป็นพิธีกรอ่ะ
เต้นเราเนี่ยเต้นเราเนี่ย
ไม่เฉพาะพี่ด้านะกับอ๋องนะที่จะต้องเจอเกมนี้เป็นครั้งแรก รัศมีแข
หรอ
คุณยังไม่เคยเจอกับเกมหมุนขวดในตำนานของเรา เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตื่นเต้นกันใน Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
ต้องเล่นเหรอไม่เล่น
จิ๊บจิ๊บ